1วันของแจ๊บทำอะไรกันบ้างในช่วงโควิด เริ่มตั้งแต่ ตื่นมาก็เช็คงาน เอ้ย ไม่มีนี่หว่า ก็ยืดเส้นยืดสาย แล้วก็ลุกไปอาบน้ำ กลับมาก็เก็บที่นอน ดังคำกล่าวของพลเรือเอกวิลเลียม ผู้บัญชาการหน่วยรบพิเศษของกองทัพสหรัฐคนที่ 9 ว่า
If you want to change the world, start off by making your bed. If you make your bed every morning, you will have accomplished the first task of the day. It will give you a small sense of pride, and it will encourage you to do another task. And by the end of the day, that one task completed will have turned into many tasks completed.
โอเค เราทำสำเร็จไปหนึ่งเรื่องแล้ว ต่อไปก็เปิดหน้าต่างให้แสงมันเข้าห้องบ้าง แล้วก็มาทาครีม ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้อะไร นอกจากครีมกันแดด คือไม่ใช่มั่นหน้าหรืออะไรหรอก คือขี้เกียจ ลงมาอันดับแรกคือพุ่งไปหาไม้กวาดก่อนเลย เราจะกวาดเศษทรายแมว แล้วก็กวาดบ้านทีเดียวให้มันจบๆ เป็นคนที่บ้านก็ต้องสะอาดก่อน ถึงจะทำงานได้ ไม่รู้ว่าเป็นโรคจิตหรืออะไรเหมือนกัน เสร็จแล้วก็เอาขี้แมวไปทิ้งหลังบ้าน พวกเราโมส้วมกันเองด้วยนะ ลองกดปุ่มขวาบนดู ทุกๆเช้าเราก็จะมาสำรวจถังขยะว่ามีขยะอะไรไปทิ้งบ้าง บ้านเราแยกขยะด้วยนะ ถ้ามีขยะเราก็จะเอาไปทิ้งหน้าบ้าน รถขยะจะมาเก็บขยะทุกวันพุธ บอกทำไมไม่รู้ แต่บ้านคนอื่นเขาเก็บกันวันไหนอะ ต่อมาก็มารดน้ำต้นไม้ แล้วก็ปิดไฟที่เปิดทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็ถึงเวลาช่วงที่ดีที่สุดคือการชงกาแฟกินเองที่บ้าน วันนี้นมจืดหมดก็เลยใช้นมช็อกโกแลตแทน ลองดู บ้านนี้กินกาแฟใช้น้ำแข็งกลมนะจ๊ะ คือน่ารักดีมันเหมือนหินกลิ้งเสริมฮวงจุ้ยมันจะเต็นๆหน่อยไงก็ไม่รู้ นี่ก็ไม่เคยชงกาแฟกินกับนมช็อกโกแลตนะ ไหนลองดูสิ หวานเกิน พวกเราเป็นคนกินข้าวกันง่ายๆนะคะ กินอะไรก็ได้ให้เร็วที่สุดจะได้รีบไปทำงาน แล้วก็ระหว่างกินข้าวก็เปิดโทรศัพท์เช็คนู่นเช็คนี่ แล้วก็เจอเพื่อนมันส่งมาให้วาดรูปยีราฟ ยีราฟมันหน้าตาเป็นไงนะ นึกไม่ออกก็เลย search Google อ๋อ มันประมาณนี้นี่เอง ก็เลยทำ challenge กับเพื่อนค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ไม่ต้องกินคงกินข้าวกันพอดี ยีราฟกูต้องเสร็จก่อน เสร็จแล้วยีราฟ แค่อันเนี้ยพอใจแล้ว กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงค่ะ ก็มาล้างจาน แล้วก็เล่นกับแมวแป๊บนึง ไหนๆก็ว่างใช่ไหมช่วงเนี้ย ก็เลยเอาหมอนมาตากแดดซะหน่อยละกัน ไม่ได้ตากมาเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย หลังจากลีลามาหลายชั่วโมงก็เริ่มทำงานได้ เปิดแอร์ เปิดคอม เปิดเครื่องฟอกอากาศ เปิดจอ เปิดตา เอ้ย หยอดตา ให้ตามันพร้อมที่จะเริ่มทำงาน เสร็จปุ๊บก็ยังจะลีลาเปิดเพลง สร้างแรงบันดาลใจแป๊บหนึ่งให้ใจมันมาก่อน <laughs> คือจริงๆคือข้ออ้าง ขี้เกียจเริ่มทำงาน พอจบเพลงปุ๊บก็เริ่มตัดปั๊บ พอจบเพลงปุ๊บก็เริ่มตัด ตัดปั๊บ โอ้ นั่นแหละ เนี่ยชีวิตประจำวันก็มีเท่านี้ ตัดงาน ตัดงาน ตัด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 งานจนกว่าจะเสร็จนั่นแหละค่ะ
ขณะ นี้เวลา 14:00 น.
เฮ้ย อะไรเหรอ
ถ่ายชีวิตประจำวันของแจ๊บ
<laughs> ตกใจ
นี่กี่โมงแล้ว
บ่าย 2:15เวลาทำการนั่งดูว่าวันนี้จะต้องทำอะไรมีถุงมือดำเอ้ยถุงมือทอง ถุงมือแดงอยู่ตรงนู้นก็รองพื้นดำอยู่เมื่อเช้ามีลูกค้าโทรมา
เออก็ว่ามีถุงอะไรอยู่
บอกว่าโทรมาตอนเที่ยง
เออ
ถามว่าคุณโจครับผมจะเอาของมาให้บอกพี่รออีกสักชั่วโมงได้ไหมรอผมตื่นก่อนผมอยู่หน้าบ้านแล้วครับบอกพี่งั้นพี่เอาถุงนะห้อยไว้หน้าบ้าน
เออ
เพราะว่ายังไม่ตื่น
<laughs>
ตอนนี้เวลาบ่าย 2ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้แล้ววะ <coughs> ป่วยปะเนี่ย
กูว่ามึงติดปะวะ
ติดจัว ก็กินข้าวครับ แล้วก็นั่งเล่น Facebook เลี้ยงแมว
ปกติโทรประจำที่อยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่เก้าอี้โทรเป็นคนตรวจงานว่าจะกดของเล่น
นี่คือชีวิตประจำวัน
ใช่อันนี้ก็เพิ่งได้มายังไม่ได้แกะเลย
อะไรเนี่ย ของใคร
ของฉันเอง
ไปประมูลจากไหนมา
เปล่าวันนั้นถ่ายงานอยู่แล้วพี่โจบอกเฮ้ยเจอแล้วมีคนขายก็เลยซื้อมายังไม่ได้แกะเลย
เนี่ยครับคนเนี้ยครับ
ไม่ทำอะไรเลยตื่นมาโม่เกมทั้งวัน
นี่เกมอะไร
อันนี้เกม Flip Fly for Fun ลิขสิทธิ์แท้ของ Play Park นะ
นี
กลับมาเปิดใหม่ถ้าอารมณ์คนยุคนี้รู้เลยว่าแก่แล้วมันเล่นเกมเนี้ย
่
พรีเซนเตอร์แต่งงานไปแล้วพี่
ฉันเจอแต่งงานไปแล้ว
เหรออ่ะสองคนนี้ก็จะอยู่ห้องทำงานนะคะซึ่งอยู่ห้องทำงานไม่ได้ทำงาน
คุณไม่เคยเห็นตอนทำงานแล้วให้ดูงานไม่ได้มัน
ใช่
ผิดต่อจรรยาบรรณของลูกค้าเดินตลาดก่อนเช็คของในตลาดแล้วโอเคแต่ตั้งร้านแล้วก็เดี๋ยวไปแล้วอะไรประมาณ
ตลาดในเกมด้วยไม่ใช่ตลาดจริง
ใช่ใช่ตลาดจริงมีโควิดไปไม่ได้
แต่เอาจริงๆตอนทำงานเราก็จริงจังเนอะเราไม่ได้แบบว่าเล่นเล่นกันตลอดเวลาขนาดในเทปอะไรอย่างงี้
จัง
ไปนะ นะ ไปนะ ไปนะ พี่โจทำไร
เอาแก้วอะ ล้างถังขยะถังขยะผมเป็นถังขยะพิเศษหน่อย
ทำไมครับ
คือมันเป็นขยะของโมเดลมันจะมีสีกาวมีไม้จิ้มฟันมีอะไรอย่างเงี้ยที่เอาไว้ทำโมเดลอะแล้วมันมีกลิ่นเนี่ยมันต้องล้าง
เออพี่มีคนถามว่าเราอยู่ตรงข้ามบ้านพี่จอนใช่ไหม
อ่า ใช่นี่คือบ้านพี่จอน จริงกิจกรรมเราโคตรคนแก่เลยนะเว้ย
จริง <laughs> น้องๆหนูๆบอกว่าโอ้ยผมอยากเป็นแบบพวกพี่บ้างจังเลยพวกพี่ดูสนุกกันจังเลย
อย่า เห็นกล่องนี้ไหมเนี่ย XM Hulkbuster ของลูกค้าอันเนี้ยฐานมีปัญหานิดหน่อยเอามาซ่อมยังหาวิธีแบกขึ้นไปข้างบนไม่ได้เพราะมัน50 กิโล
ขึ้นไปบนนู้น
หนักแล้วอันนี้คือ bubble นะที่ห่อให้ลูกค้าส่วนตัวนั้นเนี่ยเป็นกุมารทองผมเลี้ยงไว้
เมื่อเช้าสั่งของเล่นอะไรมา
ไม่สั่ง
ไปรษณีย์แม่งมาแต่เช้าเลยแล้วประเด็นคือ
คือ
จ่าหน้าที่อยู่บ้านนู้นด้วย
เอาแต่มาส่งบ้านนี้
ไปรษณีย์บอกว่ากดแล้วไม่ตื่นครับ
มาดูกันไปส่งบ้านนู้นน่ะ จะเป็นของลูกค้าเพราะว่าของลูกค้าจะไปส่งบ้านนู้น Predator Hot Toy จำได้แล้วตัวนี้หนังลอกเปลี่ยนเป็นหนังแท้แล้วเก็บสีทั่วตัวให้สวยงามสมจริง
วันเดียวพี่มีงานมากี่งานแล้วเนี่ย
บานเลย
อันนี้คือเราถ่ายไม่ได้นัดหมายกันเลยนะ
ใช่ นี่ของลูกค้าเหมือนกันตัวนี้ไซส์โชว์ครับ Kratos God of War Statue ตัวนี้ทำสีซ่อมตัวนี้ Dark Rider of Mordor ตัวนี้ก็ <coughs> ซ่อมทำสีเหมือนกัน
นี่มันลามไปห้องนอนห้องทำงานยันทางเทินแล้วเหรอพี่
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ว่าจะลามไปถึงห้องครัวด้วย
มันเนอะ เนอะ และนี่คือความลับที่ไม่เคยบอกใครคือที่สตูเราเลี้ยงหนอนค่ะฟังไม่ผิดค่ะหนอนจริงๆทุกวันนี้เราต้องหาผักกาดหอมให้หนอนกินนะคะผักที่มันชอบที่สุดก็คือเนี่ยแหละผักกาดหอมหลายคนคงงงว่าเราเลี้ยงหนอนทำไมคือมันมีอยู่วันหนึ่งค่ะงูมันเข้าบ้านแล้วเราก็จับมันไว้กะเลี้ยงไว้จนโตแล้วค่อยปล่อยก็เลยไปซื้อหนอนมาสรุปงูมันไม่กินหนอนเราก็เลยต้องเลี้ยงหนอนไว้ผ่านไป 3-4 เดือนมันก็ไม่กลายร่างสักทีก็เลย search ดูไอ้หนอนนี่มันคือหนอนอะไรสรุปว่ามันคือหนอนนกสักวันมันจะโตเป็นแมลงปีกแข็งได้แต่เอ๊ะตัวอ่อนจะลอกคราบ13 ครั้ง ตอนนี้ก็ปาไปครึ่งปีแล้วเนี่ยก็ยังเห็นมันลอกคราบแค่6 ครั้งอยู่เลยนี่พวกเองไม่คิดจะกลายร่างมั้งเลยเหรอฮะคือไม่อยากเป็นแมลงปีกแข็งบ้างงี้กลายร่างคือขอร้องขอร้อง ผ่านไปครึ่งวันเราก็เริ่มทำงานกันต่อพี่โจก็จัดของไอเราก็ต้องตัดงานส่วนอ้าง ก็หลับค่ะ แต่ก็จะมีช่วงที่เราผ่อนคลายบ้างนะ ถ่ายลงเพจเก๋ๆส่วนเราก็จะพักสายตาโดยการเล่นมือถือ วันวันหนึ่งพวกเราก็มีแค่นี้ค่ะทำงานไปเรื่อยจนกระทั่งเย็นแหละ
มองนะ
นั่นน่ะดิ
คุยกับเขาหน่อยดิ เขาอยากรู้ว่าพวกเราใช้ชีวิตยังไง
ชอบกินส้มตำค่ะ
นานๆทีจะสั่งมากินนะด้วยกันนะ
วันไหน special อ่ะจะสั่งส้มตำมากิน ซึ่งผมเป็นคนไม่กินส้มตำแต่ผมชอบกินปลาทอดน้ำปลา
พี่โจว่ามันแพงทุกวันนี้กินอะไรบอนชอนพิซซ่า KFC ทุกวันน่ะพี่โจอะ
มือก็คอ
ถ้าใครบอกว่าเขาห้ามกินช้อนกลางร่วมกันจะบอกว่า พวกเราไม่ได้ออกจากบ้านเป็นเดือนแล้วค่ะ
ที่คนตื่นเต้นกับการกักตัวเราโคตรไม่ตื่นเต้นเลยเพราะว่าเรากักตัวเองมา 2-3 ปีแล้ว
ไม่มีอะไรหวือหวาเลยใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ทั่วไป
จริงมันเป็นอย่างนี้มาเป็นปีแล้วนะไม่ต้องโควิดหรอ
ใช่ มีน้องๆถามอ่ะทำไมพี่เรียกอ้างว่าเชฟ ว่าเจฟ
ก็มันเป็นเชฟไงแล้วถ้าเรียกเชฟเฉยๆเนี่ยมันไม่เท่ก็เลยเรียกว่าเจฟแทน
พอเป็นจอจานแล้วน่ารักเลย
ไอ้เจฟ วันหนึ่งก็ผ่านไปเร็วเนาะแป๊บๆก็มืดแล้ว เลิกงานแล้วเหรอ
เลิกงานแล้ววันนี้เลิกงานเร็วมากเลยเนี่ย 5:54 น.ทำอะไรรู้ป่ะ
ทำอะไร
หาข้อมูลเมตานีโล วันนี้ถือว่าโชคดีนะ
ทำไม
ได้นอนเร็วปกติตี 3นี่ยังไม่ได้นอนเลยนะ
ก่อนเลิกงานเราก็จะ Export ทิ้งไว้ ระหว่างรอ Export เราก็จะมาทำความสะอาดบ้านค่ะ ถูบ้านทุกซอกทุกมุมไม่รู้มันจะเหนียวอะไรก็เราก็ไม่รู้จะถูอะไรเยอะแยะด้วยถูชั้น1ชั้น2ถูให้แม่งหมดบ้านเนี่ยแหละนี่ถ้าจะรับสมัครคนในสตูก็คงไปตำแหน่งแม่บ้านก่อนเลยค่ะถูเสร็จ Export เสร็จพอดีอ่ะโยนลงแชร์สั่งเสียพี่โจกับอ้างเป็นอันที่รู้กันว่าเช็คเทป กี่โมงแล้วเนี่ย
ตี 3
ชี้จริงปะเนี่ย
ไม่รู้พูดไปเรื่อย
ชี้จริง
จริงเหรอตี 3:30
ตื่นมาทำอะไรเนี่ย
ก็ตื่น ไม่ได้ตื่นมาทำอะไรก็ตื่นอ่ะจริงอ่ะตื่นเพราะว่าไอ้ตีฟ
ทำไม
ไอ้ตีฟแม่งแหกปากอยู่ในห้องใครไม่รู้แม่งโยนแม่งเข้ามา
อ๋อทัน
แล้วแบบกำลังนอนอยู่แล้วแบบตีฟมันเข้ามาจากไหนวะ
กำลังขนของอยู่แล้วมันจะวิ่งออกกันไอ้ตีฟก็ ชิงจะออกก็เลยเอ้ยไม่มีที่ไว้ไว้ <laughs> เลยเอาไว้ห้องอ้างโยนแป๊บนึง
แต่ตื่นตอนนี้ก็ดีครับเซิร์ฟเวอร์เกมคนน้อย
รู้
เราไม่มีโอกาสฟาร์มได้เยอะกว่าคนอื่น
แต่แกก็จะไปชนกับทางฝั่งยุโรปเปล่าวะ
ก็อย่างน้อยคือโซนบ้านเรามันก็ยังน้อยไงคนมันก็น้อย นี่เป็นข้อคิดที่ดีนะครับรีบเข้านอนแต่หัวค่ำนะครับผมถ้าตื่นตอนนี้เซิร์ฟเวอร์จะโล่ง
วิถีเกมเมอร์กักตัวอยู่บ้านนี่ก็ใช้ชีวิตเหมือนปกติทุกวัน
ปกติที่สุดเลย
ทางนี้มาเป็นเดือนเลย
เพราะจริงเราไม่ได้เป็นคนที่
ออกไปไหน ก็ไม่แปลกที่ท่านผู้ชมยังไม่เจอเราเลยอ่ะแบบ
คือออกไปมีแต่เรื่องเสียเงินครับบางจริง
บางทีก็ไปถ่ายงานด้วย
ถ้าเรา
ออกไปต้องมีเหตุผลน่ะ
ใช่ถ้าเราออกไปเราต้องไปถ่ายงานการออกไปแต่ละครั้งมันมีแบบรายจ่ายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะออกบ้านสมัยนี้นะ มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วอะ
ใช่
ปั่นจักรยานไปเล่นบ้านเพื่อนเงี้ย
ไม่
ใช้ตังค์5 บาทอะไรเงี้ยไม่ได้แล้วอันนี้ออกไปก็100แล้วอย่างต่ำ
โหยิ่งคนที่แบบต้องทำงานนะช่วงนี้นะเราเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ
แล้วก็พวกพี่ๆแก๊ปนี่ขอบพระคุณมากค่ะที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่รอดจนถึงวันนี้
ตอนนี้ Food Panda เขาส่งฟรีหมดเลยนะทุกร้าน ในช่วงเนี้ยก็ใช้ง่ายครับใช้ค่อนข้างง่าย
แล้วร้านมันเหมือนกับแก๊ปเก็ต
เหมือนเลยเผื่อๆเยอะกว่าด้วยซ้ำ
แล้ว
ใช่
แล้วอาหารราคา
ราคาไม่ชาร์จราคาเท่าแบบหน้าร้านเลย
จริงปะเนี่ย
อย่างเนี้ยผมลองสั่งโตเกียวใช่ป่ะ30 บาทก็ราคาปกติเลยเว้ย
จริงเหรอ
ตอนแรกผมจะสั่ง30 บาทแล้วก็คิดในใจแต่เขาต้องเสี่ยงชีวิตออกไปซื้อให้เราเพียงแค่30 บาทนี่เราจะดูแบบไม่ค่อย work เท่าไหร่นะก็เลยสั่ง300
โอ้ยโตเกียว300
ก็รู้สึกแบบอุดหนุนระบบบริการเขาหน่อยอุดหนุนร้านเขาที่เขาอุตส่าห์มาขายตั้ง <laughs> ก็นั่งกินอยู่หน้าคอมประมาณครึ่งวันนะ
จะมีใครสั่งโตเกียว300มั้ง
เออ นั่นแหละรู้สึกโอเคดีหลังอย่างนี้น่าจะได้ใช้บริการกันยาว
นี่มันอะไรกันตอนตี 4ฉันควรจะนอนได้แล้ว
ๆเปิด Facebook ไปก็เจอพี่พิมพ์เตือนแล้ว
เออว่าใช่ใช่ใช่ไปแยกย้าย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รักษาตัวรอดให้ปลอดภัยครับ
นั่นแหละค่ะ ชีวิตของชาว JAB ช่างไม่มีอะไรจริงๆ ช่วงนี้ทุกคนอยู่บ้านกันนะคะ ในความไม่มีอะไรมันก็เป็นประโยชน์ให้คุณหมอได้แล้วค่ะ คนที่ทำงานพวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่ทำงานเพื่อพวกเราค่ะ ขอให้ทุกคนผ่านโรคร้ายนี้ไปให้ได้ค่ะ สู้ๆนะคะ ลาก่อน สวัสดีค่ะ